สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ก็จะทำการนะครับเปลี่ยนจอ Android นะครับ Toyota Alphard ปี 2016 นะครับซึ่ง คุณลูกค้านะครับใช้จอแบรนด์ดีแบรนด์ดังอยู่นะครับแต่ว่ามันหมดอายุนะครับก็คือตัวบอร์ดน่าจะเสียนะครับก็คือมันติดติดดับๆนะครับคุณลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนเป็นจอ Android ตัวใหม่นะครับเลือกจอ Android เป็นของแบรนด์ knack Audio นะครับ RAM 4 ROM 64 CPU 8 คอนะครับรุ่น RAM 4-M10 AKM นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน13 นะครับตัวนี้สุดยอดมากนะครับแบรนด์ knack Audio งานดีมากนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกล่องนะครับตัวจอนะครับเป็นจอขนาด 10 นิ้วนะมีโลโก้ knack ด้านหน้าชัดเจนนะครับมีปุ่มแตะทัชเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปิดด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ จอกระจกแก้วใส2ชั้นนะครับตัวขอบจอเป็นอลูมิเนียมแท้ ตัวซิงค์ระบายความร้อนเป็นอลูมิเนียมแท้นะครับมีพัดลมระบายความร้อนปลั๊ก20 pin ฟิวส์15 แอมป์นะครับบ่งบอกถึงกำลังขับที่สูงด้วยนะครับมีโลโก้ knack ชัดเจนนะครับ มีช่องต่อเสา 4G เสา GPS เสา Wi-Fi เสา FM นะครับแล้วก็จุดต่อต่างๆทำมาดีมากนะครับตัวน็อตยึดเนี่ยเป็นน็อตเกลียวละเอียดนะตัวนี้ยึดแข็งแรง อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่อง ก็จะมีชุดสายต่างๆนะครับมีช่องต่อสาย USB มาให้ทั้งหมด3พอร์ตเลยนะครับตัวนี้ มีปลั๊กต่อกล้องถอย มาให้นะครับแล้วก็มีชุดต่อสัญญาณภาพและเสียงมาให้นะครับ มีไมค์บลูทูธ มีเสา 4G เสา GPS นะแล้วก็น็อตยึดมาให้นะครับ มีใบรับประกันนะครับตัวนี้เป็นสินค้าของแท้แน่นอนนะครับแบรนด์ knack Audio นะครับมีศูนย์บริการอะไรติดตั้งพร้อมกับหน้ากากตรงรุ่นนะครับเกรด A ที่เราจะทำการถอดหน้ากากเดิมออกมาเปลี่ยนเป็นหน้ากากชิ้นใหม่เข้าไปแทนที่นะครับมีช่อง support จอ 10 นิ้วย้ายช่องลมแอร์มาใส่หน้ากากใหม่นะครับไฟฉุกเฉินย้ายมาใส่หน้ากากใหม่นะครับมีช่องใส่ของเหมือนเดิมนะครับติดตั้งพร้อมกับปลั๊กตรงรุ่นนะครับที่เราจะทำการติดตั้งโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับก็จะมีปลั๊กไฟปลั๊กสายลำโพงปลั๊กเสาอากาศปลั๊ก control พวงมาลัยครบเลยนะครับวิธีการถอดหรือวิทยุเดิมรถนะครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องถอดชิ้นขอบคิ้วนี้ก่อนนะครับด้านข้างนะแล้วก็เปิด ที่เก็บของออกมานะครับ มันก็จะแกะออกมาแบบนี้นะครับ ก็ถอดฝั่งนี้นะครับ ก็จะถอดออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ผ้านะครับคลุมหัวเกียร์ไว้ก่อน นะครับ จากนั้นเราก็ถอดชิ้นข้าง มาได้นะครับ เราจะถอดชิ้นใหญ่ ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถจะถอดชิ้นหน้ากากออกมาได้เลยนะครับ มันจะประมาณนี้ ก็เจอปลั๊กต่อต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ตัว T นะครับที่เป็นเบอร์ 10 นะครับ สามารถถอดน็อต ที่ยึดจอนะครับออกมาได้นะครับ จะเป็นเบอร์ 10 แบบนี้ ข้างละ 2 ตัวนะครับ นะครับแล้วก็มีด้านบนอีก 2 ตัว แล้วก็ใช้ผ้านะครับคลุม แผงปรับแอร์ด้านล่างไว้นะครับ กับหัวเกียร์นะครับ ป้องกันรอยนะครับจากนั้นก็ถอด ตัวเครื่องออกมา ด้านหลังนะครับ โดนตัดต่อเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องตัดต่อกลับเข้าไป นะครับ อันนี้เราก็ถอดเครื่องออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่คือเครื่องเดิมที่ติดมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการตัดต่อสายกลับไปนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับ หลังจากที่เราวายสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เซตค่าระบบเรียบร้อยนะครับ การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ